เรื่องดีๆทั่วไทยในช่วงนี้นะคะดีดีพาคุณผู้ชมไปปักหมุดงานเทศกาลเลเจนด์สยามพัทยากันบ้างนะคะไฮไลท์ปีนี้นะคะอยู่ที่มีการสร้างสถิติระดับโลก Guinness World Record ค่ะมาพร้อมกับการไหว้พร้อมกันมากที่สุดในโลกจะอลังการขนาดไหนต้องไปลุยให้ถึงที่ค่ะ
ยกมือพนมมือไหว้ ก้มหน้านิ้วชี้จรดปลายจมูก ไหว้เป็นการทักทายของชาวไทยเพื่อแสดงความเคารพ
เป็นการบันทึกสถิติใหม่ที่คนไทยสร้างขึ้นนะคะกับการไหว้ไทยพร้อมกันมากที่สุดในโลกพร้อมกับกล่าวสวัสดี Welcome to Thailand
การขอโทษ หรือการยกย่องได้
บันทึกลง Guinness Book World Records ค่ะแน่นอนนะคะว่าการไหว้ไทยหรือว่าการสวัสดีอะค่ะคุณผู้ชมถือเป็นเอกลักษณ์ของไทยที่ชาวต่างชาติเนี่ยชื่นชอบมากๆเลยนะคะดังนั้นค่ะทางเลเจนด์สยามพัทยาจังหวัดชลบุรีจึงได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์นำโดยนางสิริยาเทพเจริญนะคะประธานบริหารบริษัทนุสาเลเจนด์สยามพัทยาจำกัดมหาชนเป็นประธานเปิดงาน
เงยหน้าขึ้น
The Legend of 5F Thailand Showroom ภายใต้โครงการ Thailand Showroom นั่นเองค่ะ โดยในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยต้อนรับวันสงกรานต์และวันไหลพัทยานะคะจึงได้จัดกิจกรรมการสร้างสถิติ Guinness Book World Records การไหว้ไทยพร้อมกันมากที่สุดในโลกพร้อมกล่าวสวัสดี Welcome to Thailand ซึ่งแสดงเอกลักษณ์ความเป็นไทยสู่สายตาชาวโลกที่บริเวณหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ โดยในครั้งนี้นะคะมีผู้เข้าร่วมสร้างสถิติจำนวน 262 คู่ 524 คนนั่นเองค่ะเป็นการทำลายสถิติเดิมที่เคยทำไว้ครั้งก่อนหน้าที่จำนวน 250 คู่นะคะคุณผู้ชมก็เป็นการสร้างสถิติระดับโลก Guinness World Record การไหว้ไทยพร้อมกันมากที่สุดในโลกน่าชื่นชมแล้วก็อลังการมากๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ